ข้างหลังผมนะครับ ทุกคนเป็นเต็นท์ชื่อว่า lock cruiser นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างครับ จากจุดนี้ถึงปลายจุดนู้นนะครับ อยู่ที่1เมตร40นะครับ แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่2เมตร20นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีเลยในตระกูลของ Wild Land นะครับ ตัวนี้จัดอยู่ในหมวดของหลังคาแข็ง แล้วก็สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมบนหลังคาได้นะครับ ตัวนี้ ความพิเศษนะครับ ต้องบอกว่า เขาสามารถ ขึ้นมานั่งเล่นบนหลังคาเต็นท์ได้นะครับ แบบนี้ ความแข็งแรงต้องบอกว่า ความแข็งแรงสูงนะครับบรรทุกของบนเต็นท์ได้นะครับ แล้ววิธีการกางมันกางยากไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ เราจะกางจากทางด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ นี่ ขนาดอยู่ที่1เมตร40นะครับ เราจะกางก่อนก็ได้ นี่ครับ วิธีการกางง่ายๆปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวเราไปกางข้างหน้ากันต่อ วิธีการกางเราแค่ดันข้างหลังขึ้นไป แล้วเราก็ ดันข้างหน้าขึ้น แบบนี้นะครับ เราค่อยๆทำให้เพื่อนๆดู แค่นี้เองครับ ก็สามารถ ขึ้นไปนอนได้แล้ว นอนได้2คนนะครับ เพื่อนๆกำลังดี แบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคตรงนี้นะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับ เวลาที่ฝนตกเนี่ยทำยังไงนะครับ เพื่อนๆสามารถ ปิดซิปได้เลยนะครับ โดยที่ว่าไม่อบนะครับ เพราะว่าตัวข้างหน้านะครับ มีช่องระบายอากาศใหญ่อยู่2ช่องด้วยกันนะครับ ต่าง3บานนะครับ บานหลังเป็นบานใหญ่ แล้วก็บานเล็กนะครับ ซ้ายขวา นี่เป็นบานนี้นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ มีอะไรให้อีก มีกระเป๋า หนึ่งกระเป๋า แล้วก็มีกระเป๋าด้านข้างด้วย ประมาณนี้ในเต็นท์มีไฟ มาให้นะครับ แต่ ไฟตัวที่เป็นไฟปิงปองนี่ต่อเพิ่มเป็นการตกแต่งนะครับ ข้างหน้าเต็นท์ก็ มีกระเป๋าให้2กระเป๋า แบบนี้ บันไดเนี่ยให้ความยาวมาอยู่ที่2เมตร30นะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้อยู่ที่150กิโล สวยนะ ดูดิแบบ มันดูแล้วมันโอเคมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวเราให้ดู Rock Cruiser เนี่ยพอเปิดมาแล้วเป็นอย่างนี้ นี่ครับปั๊บ ให้ดู รายละเอียดหน่อย นี่น้ำหนักอยู่ที่ 75 กิโลผมว่านอนได้2คนอ่ะกำลังดี นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Rock Cruiser แต่ว่าถ้าติดบนหลังคารถเก๋งแบบนี้นะผมไม่แนะนำตัวนี้เพราะว่ามันหนักแล้วก็ยาวเกินหลังคารถ นี่ครับ เวลาเดินทางเมื่อเพื่อนๆปิดเต็นท์แล้วนะครับก็สามารถ ยกบันไดออกได้ นี่ครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นรถเตี้ยนะครับสามารถ ยกบันไดแล้วก็ เก็บในเต็นท์ได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะนำไปใส่ไว้ในท้ายรถของเพื่อนๆเองก็ได้นะครับ ต้องถือว่า โอเคเลยตอบโจทย์กับตัวนี้นะครับ Wild Land Rock Cruiser ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ สอบถามได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับกับตัว Rock Cruiser ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัว ที่ขายดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ